สปินนะครับสำหรับสายหน้าดินนะตัวนี้เบอร์ 4,000 นะถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเบอร์ 4,000 นะครับเป็นของ Daiwa นะครับเป็น Sprinter R 4000 นะครับนะเป็นของค่าย DAIWA Sprinter R 4000 นะครับ เดี๋ยวค่อยไล่ให้ชมนะสภาพกันนะครับค่อยๆดูกัน spool โลหะนะครับ R 4000 นะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคนะสภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่นะ สำหรับรอกมือสองนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ผลิตเป็นไดว่าเวียดนามนะครับป้ายไดว่าเวียดนามนะครับ ขารอกนะครับ ขารอก ค่อยชมกันนะครับโอเคนะครับอ๋อแจ้งตำหนิตรงนี้กาด นะครับกาดเพจกาดปิดตูดนะครับนะตรงมุมตรงเนี้ยนะจะมีรอยร้าวอยู่นะรอยร้าวตรงนี้ผมซ่อมนะซ่อมอัดกาวให้นะครับ ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะเป็นกาดปิดตูดนะปิดเฉยๆนะสวย นะครับยังสวยงามอยู่นะครับมีรอยร้าวแตกนะครับตรงนี้หน่อยนะครับนะไม่มีผลกับการใช้งานนะครับปิดให้ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับนะแจ้งก่อนนะครับ นะแขนนะครับจะเป็นโลหะนะครับแขนโลหะนะครับ สภาพตัวแขนนะครับนะหนอบนะครับหนอบเป็นหนอบใหญ่นะหนอบใหญ่ตัวนี้หนอบใหญ่นะครับหนอบใหญ่ลงน้ำมันให้ลื่นนะครับด้ามจับใหญ่กระชับมืออัดปลานะครับกระชับมือเลย นะครับเบอร์ 4,000 นะครับสับซ้ายขวาได้นะคลายสกรูตรงนี้นะ เปลี่ยนสับแขนย้ายมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับนะ ปุ่มกดนะครับหักแขนนะแขนแน่นๆเลยนะครับแข็งนะครับนะหักแขนพับเก็บนะครับนี้ดันขึ้นใช้งานนะครับ ระบบการกลับแบบวันเวย์นะครับหนึบๆนะครับ มาดูฝั่งโรเตอร์กันนะครับฝั่งโรเตอร์นะครับโอเคนะครับฝั่งโรเตอร์สวยงามนะครับ roller หมุนทำงานนะครับนะหยอดน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับเช็คหยอดให้นะครับ นะครับ นะชุดฝั่งโรเตอร์นะครับ ชมลูก spool นะลูก spool นะครับ ลูก spool โลหะนะครับลูก spool โลหะนะครับสกรีนต่างๆนะครับนะ เดี๋ยวคลายเบรกก่อนนะครับ นะเป็น shape ABS spool นะครับ Sprinter R 4000 นะครับ shape spool นะครับสกรีน spool ต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ spool ก็ไม่มีเอ็นปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับโชว์ให้นานาดูนะครับนะลูก spool นะเปิดโชว์นะครับตรงนี้นะมุมตรงนี้มีนิดนึงนะครับรอยน้ำกัดหน่อยนะครับ นะโดยรวมๆก็ถือว่าสวยนะคอ spool นะครับ นะครับมาพลิกมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับนะมีคราบบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับนะประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับมาดูอีกข้างบนนะครับฝา spool นะครับลูก spool นะครับ นะครับ ก็มีคราบมีรอยบ้างนะนิดๆหน่อยๆประปรายนะครับนะครับ คลิกเสียงดังดีนะ นะครับคลิกเสียงดังดีนะสายหน้าดินปากเกร็ดปลาบ่อแม่น้ำลำคลองหมายธรรมชาตินะครับ หนองคลองบึงนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับนะ drag นะครับ spool ฝา drag แบบมีเสียงนะครับเบรกนะฝา drag เบรกนะครับ นะครับ นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเบรกเขาเล่นเสร็จก็คลายเบรกออกนะครับ นะโอเคนะครับ นะครับหมุนยังหมุนลื่นอยู่นะครับยังหมุนลื่นๆอยู่นะครับนะ ระบบหยุดกันกลับแบบ one way นะครับเป็น one way ทางเดียวกันกลับนะครับนึบนึบนึบ หน้ารอกนะครับเปิดหน้ารอกเดินหน้านะครับหน้ารอกเดินหน้าแล้วเด้งกลับปกตินะครับตีกลับปกตินะครับเวลาเราเดินหน้านะครับโอเคประมาณนี้นะครับนะ knob นะครับโอเคนะครับหมุนลื่นดีนะครับนะ ประมาณนี้นะครับรอกตัวนี้นะครับอ๋อระบบ กันกลับ ใต้โรเตอร์ตรงนี้เวลาปลดเดินหน้าถอยหลัง นะครับถอยหลังนะครับปกตินะครับถอยหลังนะครับนะเดินหน้านะครับปกตินะครับนะปลดไปตรง ใต้โรเตอร์ตรงนี้ได้นะครับนะครับประมาณนี้นะครับ Daiwa นะครับ Sprinter R4000 นะครับเบอร์ 4000 นะครับ